รัฐบาลนี้ไม่สามารถจะคิดแบบเดิมได้ ไม่สามารถจะทำเหมือนอย่างในอดีตได้ว่า 2-3 พรรคการเมือง 4-5 พรรคการเมือง 6-7-8 พรรคการเมืองจับมือแล้วก็ตั้งรัฐบาลได้เลยวันนี้เราใช้ความมีส่วนร่วมของสมาชิกค่อนข้างเต็มที่ทุกๆพรรคทุกๆฝ่ายเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็เราเจรจากันถ้าเป็นไปตามระบบ มาเป็นพรรคการเมือง เราก็ดำเนินการตามนั้น บางส่วนอยากเป็นกลุ่มมาถ้าเข้าใจในจุดหมายร่วมกันเราก็ไปตามนั้น ถ้าบางคนเป็นคนแล้วอยากจะสนับสนุนอยากจะร่วมกับเราแล้วชี้แจงว่าประชาชนในพื้นที่เขาสนับสนุนแบบนั้นก็มาเป็นตามนั้นวันนี้เนี่ยเรายังพูดกับท่านชัดเจนทั้งหมดไม่ได้แต่ที่พูดกับเราทั้งหมดข้างหลังเวลาเนี้ยมันเกินไปแล้วนะครับแต่ว่า เรายังต้องการรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ เรามีความต้องการรัฐบาลที่เข้มแข็งเพื่อจะทำให้การผลักดันนโยบายทั้งหมดเป็นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคิดพาราไดม์ใหม่อยากให้ท่านช่วยกันนะครับทั้งพี่น้องประชาชนนะครับในการที่จะเข้าใจในวิกฤตของประเทศครั้งนี้สื่อมวลชนก็อยากให้ช่วยกันสนับสนุนสิ่งนี้สำหรับเรา ในที่ประชุมแห่งนี้นะครับในพรรคการเมืองที่ร่วมกันแบบนี้เราอยากให้สมาชิกวุฒิสภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านที่ท่านมีเอกสิทธิ์ของท่านนะครับให้ใช้เอกสิทธิ์ของท่านให้เต็มที่ที่มันมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาวิกฤตของประเทศเพราะนั้นจากหลักการนี้มันจะไม่มีข้อจำกัด นะครับเพราะนั้นท่านจะมามองว่าพรรคนั้นจะมาพรรคนี้มา อาจจะไม่ถูกต้องนักอาจจะมีบางกลุ่มมา อาจจะมีบางคนมาแต่ทั้งหมดมาเพื่อวาระประเทศและเพื่อการแก้ไขปัญหาของประเทศที่กำลังเกิดขึ้น